สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ <coughs> ช่องช่างวัชจัดให้รถไถมือสองครับ วันนี้นะครับก็เป็นคลิปของวันเสาร์ที่ 23 นะฮะเดือน สิงหาคม 2568 ซึ่งวันนี้ครับผมช่างวัดนะครับก็จะมารีวิวนะครับเป็นคูโบต้านะฮะ MU 5501 ซึ่งตัวนี้ผมเปิดนะฮะผมเปิดราคาหัวคลิปก่อนเลยนะครับ ตัวนี้นะฮะเป็น รถจดทะเบียนปี 2561 นะครับ เอกสารพร้อมโอนนะฮะ ราคาที่ผมตั้งไว้ก็อยู่ที่ 435,000 บาทนะครับ ตัวนี้นะได้อุปกรณ์เป็นผานหน้าแล้วก็ผานหลังครับ รถก็ถือว่าเป็นรถที่สวยนะครับ ถ้าเกิดว่าลูกค้าที่กำลังมองหารถในรุ่นที่ว่า 1 ชอบ M 5000 นะฮะ หรือว่า 2 ชอบ M6040 ตัวนี้ระบบเดียวกันเลยครับ ก็คือ 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะฮะ 55 แรงม้า 4 วินนะครับรายละเอียดปลีกย่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านเดินดูแบบละเอียดนะครับ แล้วก็ก่อนที่จะ ดูคลิปนะตรงนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดติดตามนะกดไลค์กดแชร์ในช่อง YouTube ช่างวัชจัดให้รถไถมือ 2 ของดีเมืองร้อยเอ็ดครับ ผมส่งฟรี 300 กิโลเมตร แล้วก็รับประกันเครื่องยนต์ให้ 3 เดือนทุกคันนะที่ออกจากร้านเราปะเราไปเริ่มดูกันว่าคันนี้จะตอบโจทย์ลูกค้าหรือไม่นะครับยางหน้าครับยางหน้าก็อยู่ที่ประมาณ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 75% นะครับยางหลังอยู่ที่ประมาณ 85% นะฮะก็เป็นเรื่องธรรมดานะครับที่ ยางหน้านะครับ รอบเขาจัดกว่าอยู่แล้ว มันต้องเขาเรียกว่ามันต้องดอกยางต้องสึกเร็วกว่าแน่นอนนะฮะซึ่งยางหน้าทั้ง4ยางหน้าแล้วก็ยางหลังยางทั้ง4เส้นก็ถือว่าใช้งานได้เลยนะครับ สีสันเดิมๆทั้งหมดนะครับ ตัวนี้ สีสวยครับสีเดิมเลยนะฮะแล้วก็เป็นรถที่ ใช้งานแบบทนุถนอมนะครับเพราะว่าเจ้าของเดิมก็มีทักษะในความเป็นช่างอยู่เยอะพอสมควรนะครับคุณพ่อแบ่งให้ช่างวัชเอามา แบ่งปันนะครับสำหรับท่านที่อยากใช้งานรถนะครับในรุ่นตระกูลเวทใหญ่ๆนะฮะหลังคาผมเปลี่ยนให้ใหม่ครับ ตัวนี้ผมเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะครับ แล้วก็หางหลังตัวนี้เป็นหาง KK หรือว่ากลกิจบ้านโป่งนะครับ เนี่ยนะฮะ ถ้าเกิดว่า สาวกที่เล่นรถฟอร์ดรถอะไรนะครับ ก็จะรู้ว่าหางกลกิจก็คือเป็น number one อยู่แล้วนะครับไถเบาเข้าลึกแล้วก็ที่สำคัญนะครับ ตัวเขาเรียกว่าแนวการไถของเขาจะไถตรง แล้วก็ ก้อนไถนะจะเรียบนะเรียบบางแล้วก็ถือว่าเป็นหางที่สุดยอดนะครับของหางกลกิจบ้านโป่งนะเป็น1,700นะครับ1,700ตัวนี้ใบ 22 ใช้งานกันยาวๆครับไม่ต้องห่วงนะฮะ ยางหลังนะฮะบังโคลนพวกนี้โอ้สีสวยนะครับ อันนี้ผมยังไม่ได้ปัดเงาสีขึ้นนะนี่ก็คือสีเดิมทั้งหมดเลยนะฮะก็ตื่นเต้นนะครับ ก็รีบเอามารีวิวให้ทุกท่านได้ชมก่อนนะฮะ ผานหน้าครับผานหน้าก็อยู่ที่ประมาณ ใบดันแล้วก็ใบมีดนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 80% สำหรับใบมีดนะครับ ในส่วนของความสึกหรอหรือว่ารั่วซึมไม่มีนะครับ ตามที่มองเห็นดูตรงนี้ก็คือไม่มี นะฮะ พวกนี้นะฮะไม่มีนะครับ อย่างหน้าก็ประมาณ 75% นะฮะท่อเดิมนะครับ ท่อเดิม แบบนี้นะครับ ยางนะฮะก็ 85% อันนี้สีเดิมทั้งหมดนะฮะ ก็ท่านที่สนใจนะครับ ตัวนี้เป็นตัว MU 5501นะฮะ 435,000 ราคานี้นะครับ ราคานี้ผมมีส่วนลดให้นะครับ ผมมีส่วนลดให้นะฮะก็ลองมาโทรมาพูดคุยดูนะครับว่า ในเดือนของเดือนสิงหาคมนะครับเป็นเดือนเกิดของลูกสาวที่ผมจัดโปรทุกคันนะครับ ซึ่งรถอยู่ในร้านนะครับ เรามีส่วนลดตั้งแต่ 10,000 ถึง 20,000 บาทนะครับ นี่ก็อาจจะรวมไปถึงรถคันนี้ด้วยนะครับ ท่านที่สนใจครับ 0624617623 นะฮะ 0821295132 กับ MU 5501 ปี 61 ครับ รถพร้อมใช้งานแน่นอนครับ รถสวยนะ <laughs> ผมมองยังไงก็สวยนะครับ ถ้าเกิดว่าตอนที่ผมเล่นเขาเรียกอะไร ตอนที่ผมใช้รถแทรกเตอร์รับจ้างอยู่ คันนี้ผมเอาไว้ใช้ตนเองแน่นอนนะฮะเพราะว่ารถสวยจริงๆนะฮะแล้วก็ราคาก็ ใกล้เคียงกับ L5018 นะฮะ MU 4908 ที่ผมส่งไปที่ทางปากใต้นะคันนั้นก็สวยเหมือนกันนะคันนี้ก็สวยไม่หย่อนนะครับก็มีลูกค้านะครับ ถามว่าช่างวัดเป็นช่างเก่งอยู่แล้ว ช่างวัดเอาแบบที่ว่าใหม่ๆสวยๆมาขายเลยนะฮะผมก็เอาจัดได้พี่นะฮะใหม่ๆสวยๆแต่ว่าราคาแบบที่เบาๆสบายกระเป๋าผมจัดมาให้แล้วนะครับอย่าพลาดนะครับสำหรับคันนี้นะฮะ L ไม่ใช่ MU 5501 คันนี้นะครับ 435,000 นะฮะ แล้วก็ลองไปพูดคุยนะฮะกับแม่บ้านดูนะครับว่า แกจะลดให้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็ส่งฟรีครับ300 กิโลเมตรท่านที่ 1 งานนา งานไร่ เบิกป่า ดันดิน หรือว่าลากเทรลเลอร์ ตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนครับกับ MU 5501 55 แรงม้านะฮะตัวนี้ 55 แรงม้า แล้วก็เป็น 8 เกียร์เดินหน้า 4 เกียร์ถอยหลังนะครับ อุปกรณ์นะฮะผ่านหน้าผ่านหลังนะฮะอย่างที่เห็นเลยนะฮะท่านที่สนใจครับ 435,000 แล้วก็เบอร์โทรครับ 0624617623 หรือจะเป็นเบอร์ 082 นะฮะ 1 0821295132 ท่านที่สนใจก็รีบโทรหาผมนะครับ